สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของ Higher Order Function นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันก็จะมีด้วยกัน สอง รูปแบบหลักๆ นั่นก็คือรูปแบบที่ หนึ่ง เป็นการนะครับรับค่า argument ที่เป็นฟังก์ชันเข้ามา รูปแบบที่ สอง ก็คือการ return ค่าฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูในรูปแบบที่ หนึ่ง นะครับ สมมติว่าผมมีฟังก์ชันอยู่หนึ่งฟังก์ชันนี้นะครับชื่อว่าฟังก์ชัน loud แล้วให้ใน argument นะครับเป็น text เป็น text นะครับ argument ผ่านเข้าไปนะครับเป็น text เสร็จแล้วให้มันนะครับ return ออกมานะครับเป็น text dot upper อย่างนี้นะครับก็คือ upper ก็คือทำให้มันเป็นตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วฟังก์ชันที่ สอง ชื่อว่าฟังก์ชัน quiet นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้ผ่านค่า text เข้าไปใน argument เสร็จแล้วก็ให้ return ออกมานะครับ บอกว่า text นะครับ dot lower แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ฟังก์ชันที่ สาม ชื่อว่า hello ชื่อว่าฟังก์ชัน hello นะครับ แล้วก็ใน argument นะครับ ผมจะให้ตัวย่อว่า fun นะครับ เป็นตัวย่อฟังก์ชันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ บอกว่าให้ text มีค่าเท่ากับ fun นะครับ fun แบบนี้ แล้วก็ในวงเล็บ hello นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ print ค่า text ออกมา print ค่า text ออกมานะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเราจะเราจะนำเอาฟังก์ชันนะครับ เราจะเรียกใช้งานฟังก์ชัน สอง ตัวนี้ครับ ตัวตัวไหนก็ได้ หนึ่ง ตัวนะครับ เรียกใช้งานฟังก์ชันปุ๊บ เราจะนำเอาชื่อฟังก์ชันเนี่ยนะครับ เข้ามาลงใน argument hello ในฟังก์ชัน hello นะครับ ใน argument นี้ พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะไอตัว text ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ว่าเท่ากับฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วเราก็จะผ่านค่า hello เข้าไปนะครับสมมติว่านะครับ ผมบอกว่าเรียกใช้งานฟังก์ชัน loud นะครับ hello แล้วก็ในวงเล็บ loud loud แบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่านะครับ หมายความว่าเมื่อเราใช้เรียกใช้งานฟังก์ชันนี้ปุ๊บนะครับ เราเราจะเอาค่าฟังก์ชัน round เนี่ยเข้าไปแทนที่ใน argument นี้นะครับ แล้วเมื่อเราแทนที่ปุ๊บตรงนี้นะครับ ตรงนี้ในคำว่า func เนี่ย fun เนี่ยนะครับ มันก็จะแทนถูกแทนที่ด้วยตัวตัวฟังก์ชัน round text นี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะลองเขียนเขียนแบบให้ดูแบบนี้นะครับ มันจะถูกแทนที่ด้วย round text แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะผ่านค่า hello เนี่ยนะครับ เข้าไปใน text ตัวนี้นะครับ พอผ่านค่า hello เข้าไปใน text ตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะ return ค่า text นะครับ ค่า text ตัวเนี้ย dot upper ก็คือค่า hello นะครับ dot upper ก็คือทำให้มันเป็นตัวใหญ่นะครับ พอทำให้เป็นตัวใหญ่ปุ๊บ รันออกมาดู มันก็จะได้เป็นตัวใหญ่หมดเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองเรียกใช้งาน quiet บ้างละนะครับ quiet แบบนี้นะครับ quiet รันปุ๊บ มันก็จะได้เป็นตัวเล็กหมดเลยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เมื่อเราเรียกใช้งานตัวนี้ ค่าเราผ่านค่าฟังก์ชันเนี่ยนะครับ argument นี้เป็นฟังก์ชัน quiet ลงไปปุ๊บ มันก็จะได้ว่าเราเอาค่า ค่า hello ตัวนี้นะครับ ผ่านเข้าไปใน argument quiet ปุ๊บนะครับ แล้วเราก็จะเรียก return text lower นะครับ เมื่อ text lower ก็คือฟังก์ชันเนี้ย ฟังก์ชัน hello เนี้ยนะครับทำเป็นตัวเล็กนะครับ นี่ก็คือการ การผ่านค่าฟังก์ชันนะครับ ลงเข้าไปใน argument นะครับ ถัดมาเราจะมาดูวิธีการ return ฟังก์ชันนั่นเองนะครับ สมมติว่าผมมีฟังก์ชันชื่อว่าฟังก์ชัน divisor นี้นะครับ divisor ในวงเล็บ x ในวงเล็บ x นะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมีฟังก์ชันด้านในนะครับ เรียกว่าฟังก์ชัน divided dividend นะครับ dividend แบบนี้นะครับ ในวงเล็บ y แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะให้ return ค่า ด้านในนี้นะครับ ให้ return ค่า y หารด้วย x หารด้วย x นะครับ เสร็จแล้ว ตัว ตัวด้านตัวด้านฟังก์ชัน divisor นะครับ จะให้มัน return ค่า จะให้มัน return ฟังก์ชันนะครับ dividend ออกมา dividend ออกมานะครับ return ค่า dividend ออกมา ทีนี้นะครับ ถ้าสมมติว่า ผมต้องการบอกว่าให้ตัวแปร divide เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ divisor แล้วก็ในวงเล็บผมจะผ่านค่าเลข สอง เข้าไปนะครับ ให้ตัวแปร divide มีค่าเท่ากับ divisor ผ่านค่า สอง ก็คือค่า x ตัวเนี้ยนะครับ ผ่านค่าลงไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ให้มัน print ตัวตัว divide นะครับ print ตัว divide ในวงเล็บ สิบ นะครับ รันออกมานะครับ มันจะได้ ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตรงนี้เริ่มจากเราเริ่มจากเราเรานะครับผ่านค่าตัวตัวนี้นะครับ ฟังก์ชัน divisor ตัวนี้ผ่านค่า สอง เข้าไปปุ๊บ พอพอผ่านค่า สอง เข้าไปปุ๊บนะครับ มันจะ return ค่านะครับ return ตัวนี้ dividend นะครับ return function dividend ออกมานะครับ เมื่อ return function dividend ออกมานะครับ ตัวนี้ผมจะเขียนให้ดูนะครับ return ปุ๊บ ไอ้ divide เนี่ย divide ด้านหน้าเนี่ย มันก็จะมีค่าเท่ากับฟังก์ชัน dividend นะครับ divide ด้านหน้านะครับ มีค่าเท่ากับฟังก์ชัน dividend ตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ ในวงเล็บเนี้ยนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับฟังก์ชัน dividend นี้นะครับ แล้วก็เมื่อเราผ่านค่า สิบ ค่า สิบ นี้ก็จะไปแทนค่า y นะครับ ค่า สิบ นี้ก็จะไปแทนค่า y ทันที แล้ว สอง นี้มันก็จะเก็บเก็บค่า สอง ไว้เหมือนเดิม เมื่อเราผ่านค่าตัวนี้เข้าไป dividend เข้าไป สิบ เนี่ยเป็น y นะครับ มันก็จะ return ค่า y y เป็นตัวตั้งตัว สิบ ตัว x เนี่ยมันก็จะเอามาก็คือ สอง เมื่อรันปุ๊บมันก็จะได้ ห้า นี่ก็คือเป็นการค่า return นะครับ return function นะก็คือการ return ตัวเนี้ยนะเรา return ค่าปุ๊บ เราเรียกใช้งานอีกครั้งหนึ่งก็คือเอา สิบ เนี่ยไปแทนค่าในฟังก์ชันด้านในนั่นเองนะครับ